โอเค โอ
เป็นไรอยู่กินสตาร์ทเครื่องเหรอ เดี๋ยวก็ยกล้อหรอกไอ้สัตว์
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยเอ้ยปิดเพลงก่อน โอเคก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้วก็อยู่กันใน map Titan นะครับที่ถือว่าเป็น map ที่แบบดีมากเลยนะครับสำหรับ map Titan ใน Roblox ตอนนี้นะครับสามารถแปลงร่างได้นะครับแล้วก็โมเดลสุด epic นะครับนะ โอ้โหแอนิเมชันมันก็เท่แล้วดูดิการปัดสลิงอ่ะ โอ้โห วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการเล่นนะครับแบบนี้นะก็อาจจะมียูทูบเบอร์หลายคนที่รีวิวไปแล้วนะครับแต่มันเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่อัปเดตมากไงอันนี้มันก็มีอัปเดตมาเยอะแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะสอน วิธีการทำร่างไม่เต็มก่อนละกันนะครับ
ทำไงอ่ะ
ตอนนี้ก็มีประมาณ2ร่างนะครับก็จะเป็นไททันจู่โจมของเอเลนนะครับนะแล้วก็ไททันคอลอสซัลนะครับ
ไหนอ่ะ
โอเคก็ให้กดตัว K นะครับถือมีดมาแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับปาดมือไปปุ๊บแล้วก็กดตัว
โอเคกดโอเค
F ครับนะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายกดทางไหนวะ
นี่ คลิกซ้ายสัตว์มึงมีเมาส์ไหมเฮีย นี่นะครับเราก็จะได้ร่างที่มันไม่เต็มมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของ60เมตรก็เป็นครึ่งท่อนเลยนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับแล้วมึงจะ
ไอ้อะไรเนี่ย
ชนหน้ากูลงควยแล้ว เฮ้ยเห็นหน้าได้มึงดูนะหมุนตัวได้ด้วยเฮ้อ ตอนแรกมันไม่มีควันนะเขาเพิ่มควันมากดชิปล็อกไง
หมุนไงอ่ะ อ๋อล็อกเมาส์
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในร่าง
ไม่ใช่ชิป
เดี๋ยวเราไปดูในร่างของ 60เมตรดีกว่า
มันไม่ใช่ชิปล็อก
มาคืออะไรล็อก
อุ้ยเฮีย
มึงปิวไปไหน ของ60เมตรมันจะเป็นครึ่งท่อนนะทุกคนก็หล่อเท่นะก็ถือว่าหล่อเท่นะ นี่เลย ตาม step เดิมนะครับถือว่าปาด เราสามารถปาดได้ประมาณ3ครั้งนะเกินกว่านั้นก็ตายนะครับนะดู
เพื่อน
นี่ครับของ60เมตรนี่ผมว่าเท่นะแต่มันต้องไปอยู่บนกำแพงแหละนะจะเหมือนอนิเมะเลยนะครับเนี่ยเป็นร่างนี้นะครับนะก็สามารถกดตัว N เพื่อปล่อยไอ้น้ำได้
ไม่ใช่ร่างเบลทูธไม่ใช่เหรอหรือว่าร่างเบลทูธวะร่างเบลทูธนี่หว่า
อันนี้ร่างเบลทูธแต่ถ้าของอามินก็เป็นร่างเบลทูธเหมือนกันเขายังไม่ได้ทำโมเดลไง
กูตายเอ้ากูตายวินมึงปล่อยหาแม่มึง
โง่โดนไง
มึงจะปล่อยทำไมอ่ะ
กูโง่โดนไง
เอ้ยถ้าเป็นร่างไงเนี่ย มันเป็นครึ่งท่อนได้ไหม
ร่างอะไรอ่ะ ใช่ใช่
เอเลนที่ไม่ใช่ร่างพีเตอร์เดอร์อ่ะ
ฮะ
เป็นเอเลนเคอ่ะ
ก็เอเลนเคก็คือเอเลนปกติอยู่แล้ว ก็เอเลนเยเกอร์เอ้ยอ๋อคูเกอร์นะมันก็ร่างเดียวกันมั้งน่าจะแบบเดียวกันกับเอเลนเยเกอร์
ไม่มานี่ดิ มึงอยู่ไหนอ่ะ ไหนกูลองทำดูดิ
กูอยู่ตรงศพอ่ะ
กดคลิกซ้ายเหรอ แล้วก็เป้ง
โอ้โหเสียงแปลงร่างไม่โคตรดังในเกมแน่นะครับนะอันนี้ลดเสียงสุดๆแล้ว นะก็เหมือนกันมันเป็นไททันจู่โจมเหมือนกัน โมเดลก็แบบเดียวกันแหละนะครับตอนนี้ก็มีไททันอะไรนะไททัน
อืม
ฟาโก้เข้ามานะครับนะเป็นไททันนกบินได้ ไททันกามไม่ใช่ไททันนกไท
ทันนก ทันนกบินได้
ทันกาม ไททันกามที่มีร่างเป็นนกนะครับตอนแรกที่เขาทำมาเลยนะครับมันยังแบบมันจะมีปีกโผล่มาเลยนะครับตั้งแต่แปลงนะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนนะครับเป็นกดตัว
ทันนกบ้านไหนมันบินไม่ได้
Z แล้วจะกางปีกนะครับแล้วก็บินได้แบบนี้เลย นะครับถือว่าเท่นะครับนะ
เท่โคตรเท่อะ
โคตรเท่เลยศาสตร์โอ้
ทำไมมันต้องพูดตามกูเนี่ยเอ้ยถ้าเป็นร่างเนี่ยเอิร์ธมาดูดิเอิร์ธมาดู
ฮะ <laughs> กูลงไม่ได้
เป็นร่างเนี่ย
กูลงไม่ได้ ต้องรอมันหมดก่อนนี่ไอ้ ไอ้อาบน้ำเลยนะเข้าใจไหม ไอ้เอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
อะไรวะเนี่ย
ลงมา
บ้านมึงนี่ บ้านมึงเป็นคนวุ่นวายเลยครับ
ใช่
ปีกกูหมดแล้วไอ้อยู่ไหน
อยู่ไหน
กูอยู่เนี่ย เนี่ยอยู่นี่
นี่ดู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 
ไหน อะไรวะ มันไม่ได้มีทุกร่างนะตอนนี้มันมีแค่ Attack on Titan เอ้ย Attack Titan แล้วก็ Colossal Titan เออ
อะไรกัน
อะไรก็
เอาเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่ก็มันคือโมเดลเดียวกันมันคือไททันจู่โจมไง
โอ้ไม่เท่เลย
ใช่ ใช่ <laughs> นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมา PVP กันดีกว่านะก็เดี๋ยวผมจะให้มันเล่นตัวอะไรก็ได้ แต่ผมขอเป็น ครูต่อยกูไหมฮะ นะครับก็เดี๋ยวผมจะขอเป็นไททันไลเนอร์แล้วกันมาไททันเกาะมาเอามา PVP กันเถอะ ผมขอแปลงร่างตอนบาดเจ็บละกัน ปั๊บ
กูเริ่มหงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ย
มาเลย ของไลเนอร์นะครับถ้าทำวิธีแบบร่างไม่สมบูรณ์นะมันจะกลายเป็นร่างครึ่งนะครับนะก็คือร่างนี้ นี่ นะเพราะตอนนี้เขาได้เอาออกไปจาก GUI แล้วนะครับต้องทำอย่างนี้แทนถึงจะได้ร่างนี้มานะครับ มา PVP กูมา ทำอะไรวะฮะ
กูเหมือนกดคลิกซ้ายรัว
คลิกซ้ายรัวๆโง่
ๆตายเลยอ่ะ
เร็วๆรีบแปลงร่างมาครับ คนดูแบบ
โอเคแล้วก็กดตัว F ใช่ไหม
อยากดูผมต่อยกับคุณแล้วอ่ะ มานะก็มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เสียงของกูเลย
ในเวลาที่กูเอาจริงนะเวลาที่กูอ่านคลิปอะไรแม่งต้องมีเสียงที่อะไรแทรกตลอดเลยกูไม่รู้เป็นโรคที่อะไรกันเนี่ย
มาแหกปาก
ตอนที่กูอยู่นิ่งๆไม่มีใครพูดแหกปากที่อะไรหรอกไอ้สัตว์มา
ปิวซาตู
ไอ้เหี้ยโกงโกงโกง
มาดิมาดิมาดิอะไรอะไร
โกงโกงไอ้เหี้ยโกงโกงใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้าดิใส่หน้ามาดิใส่หน้ามาดิใส่หน้า
อะไร อะไร อะไรอะไรก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ มาดิได้แค่นี้อ่ะมึงได้แค่นี้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยต้องเอาแต่ด้านล่างเหมือนกันนี่ไม่ได้เว้ยอย่างเงี้ย
ทำไมวะ
ไม่ได้เว้ย
ให้กูจับแดกให้ดีซะ
ไม่กูไม่ให้มึงสุดทอดพลังของกูเด็ดขาด
กูจะฆ่ามึง นี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ยกำลังแปลงร่างมึงฆ่าก่อนยังไงอ่ะ
ไม่ มึงก็มาเกิดเว้ยมันจะมาเกิด
เอ้า เอ้า
ไงสัตว์พุ่งไปไกลเลยร่างไม่เต็ม กระจอกอื้ออื้อ อื้อ จะแดกมึง อื้อ กูสามารถชนมึงปิวได้วะ ได้เหี้ยเล่นบอลเหมือนเล่นบอลเลยสัส ตอนนี้มันน่าจะเป็นบั๊กอยู่นะสมมติถ้ามึงไม่ได้ฆ่าตัวตายแล้วมึง ง่ำ แล้วถ้ามึงไม่ฆ่าตัวตายแล้วมึงแบบเผลอถ้ามึงไปปาดมีดแล้วมันจะแปลงร่างนั้นตลอดเลย มันเป็นบั๊กอยู่นะเดี๋ยวเขายังไม่ได้แก้ <coughs> อะไรไงมึงจะทำอะไรร่างเดียวกันเหรอ เอาด้านค้อนปะล่ะแต่กูจะเล่นร่างของดึกดำบรรพ์อ่ะมึงเล่นร่างปกติไปมันเหมือนกันแค่เปลี่ยนโมเดลเฉยๆ skill เหมือนกันค้อนเหมือนกัน กูชอบร่างผ้าคลุมมากกว่า เฮ้ยมา cooldown นานจังวะ กระทืบกูดิเหี้ย เฮ้ยมึงก็จะมีพลังในด้านกอดิที่นี่โกงไอสัตว์ นี่มึงเหลี่ยมทุกคน อยู่มันก็เงียบด้วย คือ กูให้กระทืบไม่ใช่จับแดกเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
มานี่
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
เชือกนี่เชือก
มาดิมาดิมาดิก็มาดิ
เชือก
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ไอ้นี่มันโกงนะมันจะ
sorry อะไรมึง sorry อะไรมึงอะไร
มันใช้ด้วยพลังในท่านก่อนะดูดิมันโกงไงมันป๊อตอะดูดิมันป๊อตนะมันป๊อตนะ ถ้ามีพลังท่านก่อนได้แค่นี้เหรอวะฮะ ได้แค่นี้เหรอมีพลังท่านก่อนยังได้แค่นี้นะ
นี่คือ
ถึกอะไร เอา
อ้าว
ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้อ่ะโง่กับตัวเอฟอ่ะนี่เด็กเว้ย ก็ได้แค่
เลิกครับเลิกครับเลิกครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ
ชัยชนะนี้ก็เป็นของ EartVer นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ
ไม่
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเลยนะครับนะสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ทำคลิปแนวอะไรหรือเล่น map อะไรนะครับก็บอกมาได้นะครับโอเคก็วันนี้แล้วเจอกันสวัสดีครับผม